สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนจิราแฟมิลี่ค่ะ ตอนนี้นาทีกำลังทำอะไรเนาะ เห็นปลูกอะไรล่ะเนี่ย โอ้โห ปลูกอ้อย ปลูกอ้อย ปลูกอ้อยก็เป็นด้วย โอ้โห นี่นะคะ นี่นาทีเขาปลูกนะคะ ต้นใหญ่แล้ว อันนี้เขาปลูกไว้นานแล้วนะคะ โอ้ ปลูกไว้ตั้งหลายต้นแล้ว โอ้โห
เบิ่งไหมเนี่ยต่อเบิ่งไหมนี่กอสามกอ
สามกอ นี่ที่ตัดและตัดออกจากตรงไหนนะที่ตัดไปให้อ้นน่ะ ชี้ให้ดูหน่อยสิ อ๋อ ตัดไปแล้วลำนึง อ้นมันกินหมดแล้ว มันไม่มีกินเลยตอนนี้อ้นน่ะ อ๋อ ทำอย่างนี้เหรอ ปลูกอ้อย ดูสิ ปลูกใกล้ๆกัน นาทีเป็นคนปลูกนะเนี่ย นี่ได้มาจากไหนล่ะ เอามาปลูกน่ะ ใครเอามา อ๋อ ตัดออกจากตรงนี้ ปลูกเล่นๆอย่างนี้ก็ได้ เอ้า เขาปลูกกันอย่างนี้เหรอ เอาหัวขึ้นหัวลงอย่างนี้เหรอ ทำไงอีก ทำไงต่อ ปลูกแล้วทำไงต่อ เอาน้ำมารดไหม เอาปุ๋ยมาใส่ไหม นั่นคืออะไรอ่ะ ฮะ ขี้อะไรล่ะน่ะ ขี้ไก่ อ๋อ ตักขี้ไก่ แล้วใส่ตรงไหน อ๋อ ทำอย่างนั้นเหรอ ใส่อันละนิดละหน่อยเนาะ ทำอย่างนี้เนาะ เหยาะใส่อันละนิดละหน่อย อ๋อ พอหรือยัง พอหรือยัง อ๋อ ใส่ต้นใหญ่มันด้วย โอ้ ต้นมันใหญ่แล้วเนี่ย โอ้ สูงเท่าหลังคาแล้ว เลยหลังคาขึ้นไปอีก ยังไม่พอเหรอ ใส่ต้นกล้วยด้วย อันนั้นอะไร ต้นอะไร ต้นมัน
นั่นมัน ใบกระท่อม
ใบกระท่อม ทำไงต่อ ทำไงต่อ อันนั้นคืออะไรอ่ะ ต้นอะไร ผักแพว อันนั้นอะไร ต้นไม้ พอต่อไปทำไง
ค่ะ
ขายังไม่ได้ใช่ไหม
คนเครื่องกับไม่ทันได้
วัสิคือ
สับปะหลัง
วัสิคือแปลว่าตะไคร้
สับปะหลังพร้อมสับปะหลัง
<laughs> มันสำปะหลังด้วย โอ้โหเก่งจังเลยนาทีเนี่ย ปลูกต้นไม้ได้ของเขาปลูกทั้งนั้นเลยนะเนี่ยบริเวณนี้
ปลาตายแล้วบ้า โอ้ยไม่ใช่
มีปลาด้วยเหรอ
ปลา
ปลาอะไรเนี่ย
มันนอนอยู่
ไปกินข้าวเร็วไปกินข้าวไหม ไปกินข้าวไหม
ไม่ได้กิน
ยังไม่หิวเหรอ
ไปขุดต่อไม้
อ๋อ
กินน้ำอิ่มเลย
เอาไม่รดน้ำเหรอใส่แล้ว ใส่ปุ๋ยแล้วไม่รดน้ำเหรอ รดน้ำไหม รดน้ำให้ดูหน่อยเขาทำยังไง ใส่อะไรรด อ๋อทำงั้นเหรอ นึกว่าจะหิ้วถังมา อ๋อ ใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำ เก่งจังเลยนาทีนี้เก่งจังเลย นาทีโรเบิร์ตเก่งจังเลย
ยังต้องขึ้นมาได้
ขี่รถมา
ยังต้อง
เอาใส่แต่ปุ๋ยแล้วรดน้ำทำไมรดน้อยจังเลย
เพื่อสับปะหลังหมดเนี่ย
ฮะ
สับปะหลังทันได้
อ๋อสับปะหลังยังไม่ได้
มันเป็นหัวยาตก
ฮะ
เข้ามาดู
อ๋อเป็นหัวแล้วเหรอ มีหัวแล้วเหรอ ใส่ปุ๋ยให้มันสำปะหลังด้วย
ต้นไม้ก็สอง มันยาว
มีหัวหรือยังอ่ะ
ได้ ยังส้มโขน้อยใหญ่
หัวยังเล็กอยู่
ของผู้ใหญ่เหรอ
ของปู่ใหญ่แล้ว เอาไปให้อ้นกินไหม <laughs> เยี่ยมสุดยอดเลยเนี่ยเยี่ยมอย่างนี้หน่อยสิ เนี่ยเยี่ยมอย่างนี้ โอ้ยมดกัดมดกัด โอ้โหมดกัดมดกัดมดกัด หายมดกัดมดกัด ฮะ เอารดน้ำเหรอทีนี้ เอาไปไหนไกลจังเลย
เย่
เสร็จแล้วนะคะ เสร็จหรือยัง เสร็จหรือยัง
แม่
ทำยอดเยี่ยมหน่อยสิเนี่ย
หึ
เยี่ยม เยี่ยม
เอาหัว ยา
หืม
ยาหมด
มดนี่มดเต็มไปหมดเลยเนี่ย
หึ
มดนี่เต็มมดเต็มไปหมดเลยนี่
ใบก้อน
นี่มด
ใบก้อน
เต็มไปหมดเลย
เอาไปก้อนเอาดีกว่า
ฮะ
เอาไปก้อนจะสิ่งไป
ฮะ
เอาไปก้อน
อ๋อใบก้อนเหรอไม่มีมันอยู่ไหนแล้วใบก้อนน่ะ
เฮ้ยมึงไง
ฮะ
อันนี้กูเซอร์
อันนั้นคืออะไรล่ะ ผักอีตูเหรอ โอ้ แมงลักผักอีตู โอ้โหอันนี้ของนาทีปลูกเหมือนกันใช่ไหมโอ้โหปลูกอะไรก็ได้กินหมดเลย
แล้วก็อันนี้
อันนี้ด้วย
ใบกระท่อมใบกระท่อม
เออใบกระท่อมใบกระท่อมสองอัน
หดเคอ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 
โรตีเคยไปว่าตะไคร้
แล้วก็อันโกยโกยตัวสูง
โอ
สูงมาเล้ย
กล้วยก็ใหญ่แล้วโอ้โหของนาทีปลูกทั้งนั้นเลย
อ้อยสูงอ้อยสูงเนาะ
อ้อยก็สูง
หลังคา
อ้อยท่วมหลังคาเลย
หลังคาพี่ นั่นน่ะเราเนี่ยปลูกสูงเราเห็นเราแหวก
สูง ว้าวเยี่ยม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 สุดยอด
เอา น้ำเสือเอาขี้ไก่เสือ
เอาขี้ไก่เสื้อก็เอาน้ำเสื้อ
นี่ขี้ไก่ก็บอกแค่เอาเสือเลย
ขี้ไก่เยอะแยะเลยขี้ไก่ของใครอ่ะ
เขาพอ
ของพ่ออาม
เอามาเสือโหดคือเลย สึกหรือว่าอะไรเลยอันนี้ไปขออ้อยน้ำเขาแล้วมาเลย
อ๋อ
ปูสูงก็เลยสูง
สูงเลยท่วมหัวท่วมหลังคาเลย ใช่ไหม สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ